บ่โดนอีกตัวหนึ่งหาบ่เห็นครับ มันบินหายว่าซั่น
สวัสดีครับ ผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ โอ้ยบรรยากาศว่ามันแสดงมิวสิกมื้อนี้ท้ายมิวสิกครับอ่า
มีสโมก
รถแห่อ่าออยแสงสินครับมื้อนี้ อ่ามาสัมผัสอ่าอาจารย์ออยแสงสินครับมื้อนี้ครับสวัสดีครับอาจารย์ออยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มื้อนี้อาจารย์ออยพาเบิ่งระบบเสียงรถแห่ออยแสงสินนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับพาไปเบิ่ง
ครับ หลังจากจุนแล้วเป็นยังไงครับอาจารย์
จวดขนาดครับ รายการรายการแห้งรายการแห้งพอรถคันนี้ ตั้งแต่เห็นมาคือ
อันรถรถ
บ่เคยจู
รถแกรถพ่วงคนเมื่อหรอวะ
เมื่อแล้ว
นี่ว่าเบิ่งรถระบบเสียงรถแห่อ่ารถแห่
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่ง
แสงสินนะครับออนทัวร์ครับผม สวัสดีครับอาจารย์เอก อาจารย์เอกเจ้าครับไฟพุ่มครับ เมายังกำลังเมาครับกำลังเมา
มามาครับมามาครับ
นี่ครับพอแดกพอแดกครับ อ่าครับ
เออชุดแรกครับเป็นเป็นมิกเลยครับเป็นควอน
คอดของหยอยครับครับ
โอ้โห
อัสตรีอัสตรี
ผมบ่ค่อยหูผมบ่ค่อยหูเรื่องหูเล่านะครับ
ใส่สองตัวครับ
แม่นะครับสองตัว สองตัวหน้าหลัง
เครื่องปั่นจะโลครับนี่ครับ
โอ้
โบจักกันครับเนาะ
โบจัก
นะครับสีชมพูงามหลาย มาเบิ่งพ่อแบมครับข้างหลังครับ ขอบคุณอาจารย์เอกซ่าครับสอนผมจูนตู่ครับมาตัวตัวตัวกินเรา
อันนี้ก็เอียงโลกกับโอ้โหกัน
นี่ครับพ่อแบมมาเป็นเส้นของอันข้างหลังมันบอกอาจารย์หน่อย
แม่นะครับ
โอ้
ตัวหลัง
สวัสดีครับแอมน้ำไส้บุญสวยครับนี่ครับพ่อแอมครับเส้นกลาง อันพ่อเบอร์ทุกอย่างนี่เป็นทั้งหมดจะข้างครับอาจารย์หน่อยครับ
ซีครับ
ซีครับ
บอกซีบ่
ซีบ่ครับซีนี่บ่ครับ ซีซีบ่ครับซีซีนี้จะบ่ครับ
ครับ
จะนี้แล้วค่ะ
อ่าไว้ไว้แท้
ไม่โกนี่ค่ะ
เดี๋ยวท่านดม
โอ้ยเนื้อไปแท้
เกงในมาดมก่อน
ครับผมสวัสดีครับผมอาจารย์นักดนตรีครับวัดเขาล้านครับล้านยังไงอาจารย์
ฟิวเจอร์บาร์เดช
ฟิวเจอร์บานเดชอุดมอู้
ผู้หนึงกะเสียนคำ
แสนคำ
เขาล้านด้วยกันครับ
โอ้ล้านแสนคำผมโอ้
มือเบียดแสนคำ
มือเบียดแสนคำเป็นกระเทยอีหลีบ่เจอ
ไปว่า
เมียเมียอะไรเมียอะไร
นี่อะไรบ่ครับ
โอ้ยไปว่าเมียแสนคำผู้นึง เมียอีกมองนึงอีกผู้นึง
โอ้
ใส่ใส่ผมคักๆเลยบ่เป็นหยังครับ
รีบรถ
ดีใจร้ายครับได้เรียน ไอ้เฮียยัน
โอเคบ่ครับผมเสียงเสียงโอเคบ่ครับ
เฮียยันเฮ็ดมวนหลาย
แก้วครับ
โอ้แน่นตึบเจ็บแสบดาก
เบสที่ไซนี่บ่ครับอาจารย์
เบียดดังใสใสครับ เสียงกระเดื่องดังอยู่เสียงแหลมตึบๆเลยครับสุดยอดเลย
ครับเดือเดือเรือบ่ครับ
เรือๆเลย
เรือครับเรือจะสิขาดทิม
เดี๋ยวจะสีซ่อม
ครับนี่ครับลำโพงข้างหลังครับเนาะ กระโปรงด้านหลังเป็นลำโพงสี่ทางครับมีมีแหลมแล้วก็ มีมีท่ายแล้วก็มีโล่แม่นบ่ครับอาจารย์หน่อย
เบสนี่ไซขนาด
ครับเบสทั้งหมดทั้งหลังนี่สิบสองเนาะ
ครับหลังหลัง
ถ้าเพิ่งพ่อแอมอีกครั้งหนึงครับต้นส้นมันหันเป็นพ่นของอ่ะ
ไอ้แต่ข้างหลัง
ข้างหลังนะครับเนาะ
แมนครับข้างหลัง
ตัวนี้ลั่นล่มออกของอ่ะเครื่องปั่นครับ
ตัวนี้เป็นข้างหน้าครับ
นี่เป็นเพิ่มแอมสุดทั้งหน้าครับนี่ครับ
แมนครับข้างหน้า
นี่ครับแหลมเหรอครับเบสครับจักอย่างไหนโอ้
ข้างหน้า
สวัสดีครับรถแห่ประเสริฐเศร้าครับ สุดยอดกับการจูนครับ
ขนาดที่พกไปนั่นแบบ
เส้นหางเบียดสิบหกใบเป็นปลาสิบแปดหรือใบยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดนิ้วสิบหกใบนะครับเป็นเส้นกลางของไฟครับครับ
เช็คเช็คการนี่เช็คการนี่พักอาทิตย์เองเหรอครับ
ตีตัวเองหมดนะครับ
แม่นะครับ
มาอยู่ห้อยมือเพื่อนอะไรเนี่ย
มันเหลือสองหมางเอาไอ้อุบลสายันสามหนึ่งเก่าก่อนเจ็ดใส่ได้
โอ้ได้ได้ครับผม นี่ครับผลสรุปการจูนนะครับเนาะ
โอ้รายการแห้ง
ให้ผมถามเนี่ยอาจารย์นะ
เสียง
ออยพอดีพ่อใจบ่
ครับ พอใจครับคือเสียงมันเปลี่ยนครับเสียงเสียงมันเปลี่ยน
เปลี่ยนจากดีเป็นอย่าง
เปลี่ยนจากที่แรกมันดีอยู่เลยโอ้ยบ่แม่น คือเสียงมันเปลี่ยนคือจากที่เราเคยได้ยินนี่สินะครับ
ครับ
ก็หมดคือก็ก็
ต่อไปบริยินนึงเนี่ย
แม่ต่อไปจะไม่ได้ยินแล้วหูดับแล้วครับตอนนี้ครับหูดับแล้วเบิดมือแล้วหูดับแล้วหมดเลย คือความทีมันต่างออกมาปั๊บพี่เนี่ยมันบ่บ่ทับกันบ่คีกันผมฟังมาแล้วสุดยอดครับ
แน่นอนครับ
แม่นรายการครับ
เปิดฟังเปิดฟังในอาจารย์
เว้ยเปิดแม่น่ะใส่ละใส่ละ
อ่ามาลองฟังครับมาลองฟังผู้ถูกกันครับ
เปิดเพลงให้ฟังแม่เปิดเพลงให้ฟังแม่
ต้องลองก็ต้องลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดจะครับมากูดู
อย่าอย่าเปิดให้นะครับมันจะแตก นะครับอาจารย์มือมิก อาจารย์มือมิกเป็นอะไรครับนี่ครับ
อาจารย์เต้ยครับอาจารย์เต้ย
อาจารย์เต้ย
จานเตเดาครับ
อาจารย์
เต้ยเนี่ยรักตั้งงัดตั้งงัดนี่ผม
อันนี้อันนี้เป็นมือเศร้าประจำรถแห่
นี่ว่ามือเศร้า
แม่เนี่ยครับ
ใส่มาทำไมมาทำไม
เจ้า
เอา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 ลองลองเปิดตัวที่อัดมาหันเนาะครับเนาะจังบ่อ่าที่มันที่เรียนสดบางหันน้องกดเรียนเลยครับ
จะฟ้ามีไหวเปล่า
อุ้ยโรคโคกเปิดบ่ได้ครับอ้าย โรคโคกเปิดบ่ได้ครับเดี๋ยวผมเปิดเพลงอ่ะ เอาเอามนเอาเอาดนตรีทั่วนี้กว่าเอาเอาดนตรีเนาะครับเนาะเอาเสียงลงก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะเปิดเพลงเบาๆกันครับเบาๆกันครับโอ้ยโน่โคกแค่อยู่บ่ไปพอทำแบบนี้ลิขสิทธิ์ครับ อ่าเปิดตัวนี้ครับเปิดตัวนี้อ่ามันจะเป็นที่ลิขสิทธิ์ เอาฟังเสียงครับฟังเสียงฟังเสียงพี่น้องสวัสดีครับเอใจรัก เสียงบางเว้นบางทุกท่านกินอยู่ครับเนาะตอนนี้ คือจูนเรียบร้อยครับ รถแรกว่าแท็กซี่ครับผม หันไฟผุนนะหันหน้าไปหารถอ่อยวะ ฟังเสียงครับฟังเสียง เอาไปแอมครับเอาไปแอมครับ ดังแข้งครับดังแข้งมาแอมมาจะเปิดแอมสคริปต์ครับ โอ้ สวัสดีครับเฮียซง เดี๋ยวฟังเสียงดังครับข้างหลัง นี่จุดสนานครับเนาะ เอาเอาขึ้นไปเลยครับ
เบาๆครับเบาๆขึ้น
โอ้
ค่อยๆค่อยๆดังแง่ครับ
โอ้ดังแค่นี้ เอาเบอร์ขึ้นไปครับ ข้างหน้าครับข้างหน้า เปิดเปิดที่นะครับมันจะไม่มีลิขสิทธิ์ เอาอย่างอีกที่บาทครับดัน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  เอาดันเอาดันเอาอีกเอาอีก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ก้อยปลา
อันนี้แนว
โอเคครับโอเคครับ โอเคครับพอเราเลยพอเลย นี่ครับนี่คือเสียงจาก
ทานเบิร์ดล่ะ
ครับ ผมผมถามอาจารย์มืออ่ารถแห่ประจำรถแห่ออยจังศิลป์นะครับอาจารย์เตือนครับ เสียงเป็นยังไงครับ
ดีกว่าเก่าหลาย
หลายบ่ครับ
จากดีกลายเป็นยัง
ครับ จากดีกลายเป็นยัง
จากดีกลายเป็น จากที่แรกมันดีอยู่แล้วอ่ะ
จากดีกลายเป็น
กลายกลาย
กลายเป็นยังนะ
ฟังบ่ได้แล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้
มึงบ่เล่นมึงบ่
จาก
มึงบ่หูมุกหูหีเต่าเรียนเลยมึง
จาก จากดีกลายเป็นขาดจักดอกพวกผมบ่ได้เช็ค
พอใจแล้วครับเนาะ
พอใจ
ครับ จะได้ก็ฝากฝากอาจารย์มือจูนนี่นะ
สุดยอดแล้วครับ
ครับผม
ได้ได้กันได้มาแล้ว
อ่ะเจ้าของรถเจ้าของรถครับเจ้าของรถ
มีงาน
เจ้าของรถพี่ถ่ายคลิปให้นะครับผมแหมนะครับรถแห่อแสงสินนี่แสงสินอินคอนเสิร์ตนี่อ่าออนทัวร์นี่เอาจ้างกันสิเบอร์โทรเบอร์ครับ
ครับ อ่าศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งสามหกศูนย์ห้าหนึ่งเก้าครับโทรมาหาผมเลยครับเบอร์เบอร์ผมเลยเนี่ย
ออยรับสั่งเองหมดครับ
แม่นะครับศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งสามหกศูนย์ห้าหนึ่งเก้า
ไป จะบอกกระเทยโทรหา เฮ้ย
เอางานแถวๆนี้ด้วยครับงานไกลครับ
สวัสดีครับไอ้ซ่องลูฮีซ่องลูฮีกระดูกนี่อ่ะซ่องตัวซ้ายซ่องตรงนี้นะ
ครับครับอ่าซ่องสวัสดีซ่องดูเฮครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนหมู่ผมมักเฮครับ
ซ่องลูฮีให้ให้ไปอันจุนรถแห่จะว่าสิบล้อ
เอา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 ไหมแม่ เอาแม่จัดซ่องได้รายการแห้งเลยเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวปักหมุด เดี๋ยวปักหมุดเบอร์โทรไอ้ออยแสงสินไหไต่คอมเมนต์
อ่าครับครับ
อ่าครับผม
ฝากน้ำครับฝากเรื่องรถแห่ผมเลยครับ
แก้วแท้
ฝากเรื่อง
แก้วแท้ว่าท่านแก้ว
เรื่องระบบครับระบบเฮียเนี่ยคือรับประกันได้เลยครับของแท้เมืองอุบลครับของแท้เมืองดอกบัวครับเครื่องเสียงหน่อยเครื่องเสียงใหญ่เครื่องเสียงเวทีก็ไปเบิดด้วยกัน
ครับผม ครับผม
เครื่องเสียงเวทีเครื่องเสียงรถแห่รถแห่หน่อยรถแห่ใหญ่ไปเบิดครับ แต่ว่าคือเรื่องระบบนี่มาตรฐานอยู่แล้วครับร้อยเปอร์เซ็นต์
เสียงเจ้าคือไงแต่พยยันมันนะวะไม่ซ่องนะวะ
แมนอ้อย อ้อยแห่งซีนี่การันตีเลยครับ
ครับผมการันตีนะครับเนาะ
ขอบ ครับครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ
ครับ ครับผมเจอกันคลิปใหม่ครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับไอ้ซ่องแก้ว
แก้วซ่องแก้ว